สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับเพื่อนสุดวิเศษของเรา นั่นก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเอง
นักเรียนเคยเห็นคอมพิวเตอร์ที่ไหนกันบ้างเอ่ย ที่บ้าน ที่โรงเรียน ใช่แล้วค่ะ คอมพิวเตอร์อยู่รอบตัวเราเลย แล้วเพื่อนคนนี้ทำอะไรให้เราได้บ้างนะ คอมพิวเตอร์ช่วยให้เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ เหมือนมีห้องสมุดขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้าเลยค่ะ นอกจากเรื่องเรียนแล้ว คอมพิวเตอร์ยังมอบความบันเทิงให้เราด้วยนะ ทั้งดูการ์ตูนสนุกๆ หรือเล่นเกมฝึกสมองก็ได้ คอมพิวเตอร์จะทำงานได้ต้องมีทีมเวิร์กที่ดีค่ะ วันนี้เราจะไปรู้จักกับ 4 ทีมหลักที่ทำงานร่วมกัน ทีมแรกคือ ทีมรับข้อมูล ทำหน้าที่รับคำสั่งจากเราค่ะ ชิ้นแรกคือเมาส์ เหมือนมือวิเศษของเรา ใช้ชี้และคลิกเลือกสิ่งที่ต้องการ ชิ้นที่ 2 ไมโครโฟน ที่ทำหน้าที่แปลงคลื่นเสียงให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า เพื่อนำไปประมวลผล บันทึก หรือส่งต่อให้ไปยังอุปกรณ์อื่น ๆ และนี่คือ แป้นพิมพ์ หรือคีย์บอร์ด มีปุ่มตัวอักษรและตัวเลขเต็มไปหมด ใช้สำหรับพิมพ์ชื่อของนักเรียน หรือข้อความต่างๆ ทีมที่ 2 คือ ทีมประมวลผล หรือสมองของคอมพิวเตอร์ ที่เราเรียกว่า CPU ซึ่งจะซ่อนอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม ที่เรียกว่า ตัวเครื่อง หรือเคสค่ะ มันจะคิดและคำนวณตามคำสั่งที่เราส่งเข้าไป เมื่อสมองคิดเสร็จแล้ว ก็ต้องส่งต่อให้ทีมแสดงผล อย่างแรกเลยคือ จอภาพหรือมอนิเตอร์ ที่จะแสดงรูปภาพ การ์ตูน และข้อความให้เราเห็น ถ้าอยากได้ยินเสียงเพลง หรือเสียงในการ์ตูน ก็ต้องมีลำโพง หรือสปีกเกอร์ ช่วยส่งเสียงออกมาให้เราได้ยิน และถ้าเราอยากได้ภาพวาดหรือการบ้านออกมาถือในมือ ก็ต้องใช้เครื่องพิมพ์ หรือปรินเตอร์ พิมพ์ลงบนกระดาษค่ะ และทีมสุดท้ายที่สำคัญมากคือ ทีมเก็บข้อมูล ทำหน้าที่เหมือนกล่องความจำ คือ ฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในเคส เป็นหน่วยความจำถาวร หรือหน่วยความจำหลัก จะเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้แม้เราจะปิดเครื่องไปแล้ว และนี่คือแฟลชไดรฟ์กล่องความจำจิ๋วที่เราพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก เอาไว้เก็บการบ้าน หรืองานวาดภาพไปส่งคุณครูได้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน วันนี้เราก็ได้รู้จักแล้วว่าคอมพิวเตอร์มีประโยชน์มากมาย และมี 4 ทีมหลักที่ทำงานร่วมกัน คือทีมรับข้อมูล ทีมประมวลผล ทีมแสดงผล และทีมเก็บข้อมูล แต่การใช้คอมพิวเตอร์ก็มีข้อควรระวังนะคะ เราไม่ควรใช้งานนานเกินไป เพราะอาจจะปวดตาได้ และต้องนั่งในท่าที่ถูกต้องด้วยนะ
ก่อนจบบทเรียนในวันนี้ เรามาตอบคำถามสนุกๆกันหน่อยนะคะ ข้อที่ 1 อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ชิ้นใดทำหน้าที่ใช้ชี้และคลิกเลือกสิ่งที่เราต้องการ กดปุ่มหยุดก่อนนะคะนักเรียน คำตอบคือเมาส์ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 2 ถ้าต้องการพิมพ์ลงในคอมพิวเตอร์ ต้องใช้อุปกรณ์ในข้อใด กดปุ่มหยุดก่อนนะคะนักเรียน คำตอบคือ แป้นพิมพ์ หรือคีย์บอร์ด ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 3 ส่วนประกอบใดทำหน้าที่เป็นสมองของคอมพิวเตอร์ คอยคิดและคำนวณตามคำสั่ง กดปุ่มหยุดก่อนนะคะนักเรียน คำตอบคือ CPU หรือชิปประมวลผล ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 4 อุปกรณ์ใดอยู่ในทีมแสดงผล ช่วยให้เราได้ยินเสียงเพลงหรือเสียงการ์ตูน กดปุ่มหยุดก่อนนะคะนักเรียน คำตอบคือลำโพง หรือสปีกเกอร์ ถูกต้องค่ะ และข้อสุดท้าย การปฏิบัติตนในการใช้คอมพิวเตอร์ ข้อใดถูกต้อง กดปุ่มหยุดก่อนนะคะนักเรียน คำตอบคือ ไม่นั่งใกล้จอมาก และไม่เล่นเป็นเวลานาน ถูกต้องค่ะ วันนี้นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ
สำหรับวันนี้สนุกไหมคะ ครั้งหน้าเราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของคอมพิวเตอร์ในด้านอื่น ๆ กันอีก รอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ